สวัสดีครับ จากร้านหุ้มเบาะอำเภอบางพลีนะครับ วันนี้ก็ติดตั้งของ ดีแม็ก Cap ครบชุดเลยนะครับ คู่หน้าเราจะหุ้มแบบสวมนะครับ เลือกสีเลือกลายได้ หุ้มแบบสวม ตัวเบาะเดิมก็ยังอยู่นะครับ สามารถถอดออกได้ แล้วก็มีเบาะแคปนะครับ อันนี้เบาะแคปตรงรุ่น เป็นแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเชิดขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะเป็นช่องว่างเวลาเรานั่งนะครับ เข่าเราพอมันงอมันจะมีช่องว่างอยู่นี้ บริษัทก็เลยออกแบบตัวนี้ขึ้นมารับ เข่าเพื่อไม่ให้ไม่เสียพื้นที่นะครับ ก็จะเบาะก็จะกว้างขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะ slope ลงท้ายนิดนึง แล้วก็ตัวพิงจะเอียงนิดนึงนะครับ จะเอ็นเอียง นี่ครับ เนื้อฟองน้ำแน่นนะครับ อายุการใช้งานนาน แล้วก็สามารถเปิดได้นะครับ เปิดเอาเครื่องมือก็ได้ เปิดง่าย ๆนะครับ ตัวนั่งเราออกแบบเป็น2ท่อน สามารถเปิด เป็น2ท่อนขึ้นมาได้ แล้วก็ยางปูพื้นนะครับ ยางปูพื้นของเราจะพิเศษก็คือ ตัวมันจะเป็นเขาเรียกตีนตุ๊กแกนะครับ มันจะดูดกับพรมเดิม มันจะไม่ลื่นไม่ไหลนะครับ ก็สามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ เบาะก็มี กระเป๋าให้นะครับ คู่หน้าเราขายอยู่ 2,800 บาทนะครับ หนังหนานะครับ แล้วก็ยางปูพื้น 2,800 เบาะแคป 5,200 ชุดนี้ 1,800 บาทนะครับ ร้านอยู่ตลาดศรีวารีพลาซ่าซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับ ตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สินค้าเป็นงานสั่งนะครับ เราไม่ได้ผลิตสต็อกไว้เพราะว่า ลูกค้าจะต้องเลือกสีเลือกลายนะครับ ประมาณ 7 วัน โรงงานส่งมาถึงร้านเราถึงจะเรียกลูกค้าเข้าไปติดตั้งนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ